การให้ความสำคัญของรัฐบาลต่อร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติและร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่มีมากถึง7ร่างนะครับรวมไปถึงร่างล่าสุดของญาติวีรชนก็จะเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงแรงเสียดทานที่มีต่อรัฐบาลติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้จากเว็บไซต์ประชาไทยเรื่อง ก้าวสะดุดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอน 1พระราชบัญญัติปรองดองบวกนิรโทษกรรม ประชาไทยรวบรวมประเด็นที่สำคัญในระดับนโยบายของรัฐบาลซึ่งถูกจับตาขยับไปทางไหนก็ติดขัด ประเดิมเรื่องแรกที่กำลังเป็นประเด็นของทางฝั่งรัฐบาลเองและมวลชนที่หนุนรัฐบาล ก็เห็นจะได้แก่เรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติโดยในขณะนี้มีร่างพระราชบัญญัติปรองดองรอการพิจารณาอยู่ในรัฐสภาแล้ว 5 ฉบับได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติฉบับสนธิบุญยรัตน์กลิน ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติฉบับณัฐวุฒิใสเกื้อร่างพระราชบัญญัติปรองดองฉบับที่เสนอโดยสามารถแก้วมีชัย ร่างพระราชบัญญัติปรองดองฉบับที่เสนอโดยนิยมวรปัญญาและร่างพระราชบัญญัติปรองดองฉบับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ส่วนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอีก2ฉบับที่รอการพิจารณาของสภา ได้แก่ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เสนอโดยวรชัยเหมะ และร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เสนอโดยนิยมวรปัญญาสสพรรคเพื่อไทย มีเนื้อหาคล้ายกับร่างของวรชัยเหมะ นอกจากร่างนิรโทษกรรมและปรองดองที่กล่าวมาข้างต้นยังมีอีกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอีกฉบับที่ร่างขึ้นโดยญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคม 53 นำโดยแม่น้องเกดพเยาอัคฮาดและพ่อน้องเชอสมาพันธ์ศรีเทพ โดยมีลักษณะคล้ายกับร่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งของคณะนิติราษฎร์ สาเหตุที่กลุ่มญาติผู้เสียชีวิตร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอีกฉบับขึ้นมาเนื่องจากญาติเห็นว่า ร่างของวรชัยยังมีความคลุมเครือเรื่องการปฏิบัติการทางทหาร ว่าจะได้รับการนิรโทษกรรมด้วยหรือไม่ ประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของวรชัยยิ่งยืนยันว่า ร่างดังกล่าวตั้งใจจะนิรโทษเจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมด ทำให้กลุ่มญาติไม่เห็นด้วยและผลักดันร่างฉบับของตัวเองออกมา ผู้ต้องขังมาตรา 112 ยังไม่ชัดได้รับนิรโทษหรือไม่ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและปรองดองที่กล่าวมาข้างต้นยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการนิรโทษกรรมผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากต้องขึ้นอยู่กับการตีความของศาล นับว่าเป็นการแสดงออกหรือการกระทำที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่ และรัฐบาลเองก็อาจจะเลี่ยงนิรโทษกรรมผู้ต้องขังในคดีมาตรา 112 เนื่องจากอาจเป็นเหตุให้เกิดกระแสต่อต้านสูงจนอาจไม่สามารถออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับใดได้เลย ล่าสุดนายวรชัยเหมะก็ย้ำว่า จะพยายามผลักดันให้พรรคเพื่อไทยบรรจุร่างนิรโทษกรรมให้พิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาสมัยสามัญเป็นวาระแรก ก่อนการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี 2557 หรือพระราชบัญญัติกู้เงิน 2 ล้านล้านบาทเพื่อเอาใจมวลชนคนเสื้อแดง ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของญาติไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนักจากสสเพื่อไทย แต่พรรคประชาธิปัตย์กลับออกมาสนับสนุนร่างของญาติโดยระบุว่ามีแนวคิดสอดคล้องกับแนวคิดพรรคประชาธิปัตย์และเชื่อว่าจะนำไปสู่การปรองดองได้ แม้เนื้อหาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของญาติจะยังไม่ได้เป็นร่างสุดท้าย เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะยื่นให้กับรัฐสภา แต่การพยายามผลักดันร่างนี้ออกมาอาจเป็นการสะท้อนความไม่พอใจและไม่ไว้วางใจของคนเสื้อแดงที่มีต่อรัฐบาลและนปช.ว่ามีความจริงใจเพียงใดในการเอาผิดทั้งผู้สั่งการเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงการค้นหาความจริงในเหตุการณ์ 2553 และปล่อยตัวนักโทษในคดีการเมืองออกจากคุก นอกจากแรงเสียดทานที่เกิดจากมวลชนคนเสื้อแดงต่อรัฐบาลนปช.แล้ว ประเด็นเรื่องการนิรโทษกรรมยังถูกหยิบยกเป็นประเด็นหลักของการขับไล่รัฐบาลของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้ โดยทางกลุ่มประกาศว่าให้ทำตามข้อเรียกร้องภายใน 7 วันมิเช่นนั้นจะปักหลักชุมนุมยาว คำตอบต่อสถานการณ์ดังกล่าวอาจตอบได้เมื่อรัฐสภาเปิดสมัยการประชุมในต้นเดือนสิงหาคมนี้ ว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญต่อการพิจารณาต่อร่างใด และการแปรยติต่อร่างนิรโทษกรรมต่างๆจะออกมาเป็นอย่างไร น่าจะช่วยให้เห็นแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นจากหลายฝ่าย และอนาคตของรัฐบาลยิ่งลักษณ์